สำหรับคำถามนี้นะคำถามที่ว่าเซไตคะคือไม่เก่งภาษาอังกฤษสามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ไหมแล้วก็ง่ายกว่าหรือว่ายากกว่ากันนะคะจริงๆคำถามนี้เซไตเจอบ่อยมากนะคะแต่จะบอกว่าเซไตจะไม่ละเลยหรือเพิกเฉยกับคำถามประเภทนี้เด็ดขาดนะคะเพราะเซไตรู้ว่าน้องๆต้องการคำตอบหรือว่าแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะตอบคำถามน้องนะคะก็คือถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยสามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ไหมสำหรับพอยนี้คำตอบก็คือได้แน่นอนค่ะฟันธงนะคะแล้วก็เซไตก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเซไตไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยก็สามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะกับคำถามที่สองถ้าเกิดได้ภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่าหรือยากกว่าในการที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อคำตอบก็คือ มันจะมีความได้เปรียบค่ะง่ายกว่ายากกว่าอีกประเด็นหนึ่งเนาะแต่เซไตให้มองว่ามันคือความได้เปรียบอย่างหนึ่งได้เปรียบอย่างไรนะคะก็คือถ้าเราได้แค่ภาษาไทยตัวเปรียบเทียบเวลาเราเรียนภาษาญี่ปุ่นก็จะมีแค่ภาษาไทยแต่ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ ก็ได้เปรียบเช่นกันนะคะก็คือมันจะมีการเรียนรู้ที่จะเรียกว่าเซไตเรียกว่าการเรียนรู้เชิงเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบระหว่างความเหมือนกับความแตกต่างเนาะแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดได้ภาษาอังกฤษอาจจะมีข้อได้เปรียบเพราะว่าบางอย่างที่ภาษาไทยอาจจะไม่มี แต่ในภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษ อาจจะมีความใกล้เคียงกันหรือบางเรื่องเหมือนกันแบบนี้นะคะมันก็จะได้เปรียบถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เชิงภาษาอื่นที่นอกเหนือจากภาษาไทยนะคะแต่สุดท้ายฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะคะสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งอังกฤษอ่ะจะรอดไหมวะขนาดภาษาอังกฤษยังไม่รอดเลยแบบนี้จะเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ไหมนะคะ ยืนยันนอนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะยันทุกๆครั้งที่ถูกถามคำถามนี้นะคะว่าเรียนได้แน่นอนค่ะมั่นใจค่ะลุยค่ะ